สาม สิ่งที่ควรทำนะคะ ในช่วง Opening หรือว่าการเปิดหมากนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะ หรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งฝึกหมากรุกก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าการเริ่มต้นเล่นหมากรุกในช่วง หนึ่งถึงสิบ ตาแรกเราควรจะทำยังไงดี วันนี้ The Girl Chess ก็มีคำตอบมาบอกเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่หนึ่งที่เราควรทำนั่นก็คือ การพัฒนาตัวหมากขึ้นไปค่ะ การ develop ตัวหมากขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นการที่เราเดิน pawn ขึ้นไป การที่เรานะคะเดิน knight ขึ้นไป การพัฒนาบิชอปขึ้นไปนะคะ เพื่อให้พร้อมโจมตีนั่นเองค่ะ สิ่งที่สองนั่นก็คือการยึด center นั่นเองค่ะ มันก็เชื่อมโยงมาจากการพัฒนาตัวหมากใช่ไหมคะ การพัฒนาตัวหมากที่ดีก็คือการที่เราพัฒนาตัวหมากเพื่อยึด center นั่นเอง เพราะสงครามเกิดที่ center นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราพัฒนาตัวหมากเนี่ย สมมุติเราเป็นสีขาว เราพัฒนา pawn ริมกระดานขึ้นไปสองช่อง ฝ่ายดำพัฒนา pawn กลางกระดานขึ้นมาสองช่องนะคะ ใครยึด center ได้ดีกว่ากันคะ ก็จะเป็นฝ่ายดำนั่นเองนะคะ ที่เขายึด center แล้วพร้อมที่จะโจมตีเรานะคะ เพราะว่าขอบกระดานนะคะ ริมกระดานเนี่ยแทบจะไม่มีการโจมตีเกิดขึ้นเลย อาจจะมีแต่ว่ามันน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรจะพัฒนาตัวหมากเพื่อยึด center ให้ได้มากที่สุดค่ะ และข้อสุดท้ายคือข้อที่สามนะคะ การที่จะทำให้ King Safety นะ การที่ King Safety นั่นก็คือการเข้าป้อมนั่นเองค่ะ การเข้าป้อมจะทำให้ King ปลอดภัยได้นะคะ เป็นหลักสากลง่ายๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้การันตีว่า King จะไม่ตายนะคะ การเข้าป้อมมันก็มีตาที่สามารถตีป้อมแตก ตาที่ King สามารถตายคาป้อมก็ยังได้นะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปความรู้เรื่องหมากรุกแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ The Girl Chess ทำคลิปต่อๆไปได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ